สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของครูปอสอนดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อเนื่องกันด้วยเสียงอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งครูปอนะคะก็ไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาของนิ้วกลมค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พิมพ์เป็นครั้งที่ 5 แล้วล่ะค่ะ พอได้อ่านในบทนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ ทั้งหัวข้อของเรื่องที่คุณนิ้วกลมได้เขียนถ่ายทอดบรรยายเอาไว้นะคะ หนังสือที่คุณนิ้วกลมได้เขียนขึ้นเล่มนี้มีชื่อหนังสือว่าความสุขฉบับพกพาค่ะ และครูก็เชื่อนะคะว่าเมื่อมันได้พกพาผ่านทางเสียง ก็จะทำให้คนที่ได้รับฟังอยู่เนี่ยมีความสุขตามกันไปด้วยแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เลยเลือกหนังสือเล่มนี้นะคะ ขึ้นมาอ่านให้กับทุกๆคนฟังค่ะ แต่เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ ที่พออ่านแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงอ่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ เราคือมนุษย์แล้วเรากำลังถูกสาปอยู่หรือเปล่า คุณนิ้วกลมนะคะ ตั้งชื่อหัวข้อของบทที่ 25 บทนี้เอาไว้ว่า มนุษย์ผู้ถูกสาปค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ว่ามนุษย์ผู้ถูกสาปเป็นอย่างไรนะคะ คุณนิ้วกลมนะคะ คุณนิ้วกลมเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า มนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ทำร้ายตัวเองด้วยกัน ปิดตาไม่มองความรักที่ตนได้รับ แล้วก็เปิดตามองความว่างเปล่าจากการไม่ถูกรักอย่างเต็มตา แถมยังจ้องมองมันซ้ำๆ ราวกับดอกไม้พิษที่สวยงาม แต่มีสารพิษทำร้ายจิตใจ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ยอมให้สารแห่งความรู้สึกดีจากผู้ที่ปรารถนาดีซึมซับเข้ามาในใจ เอ๊ะ เรากำลังเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เปิดตารับเฉพาะความทุกข์ แล้วก็ปิดตารับความสุขนะคะ มันเป็นยังไงกัน ลองมาฟังกันต่อนะคะ สิ่งเหล่านี้เหมือนกับเป็นธรรมชาติที่ถูกสาป มนุษย์คาดหวังจากสิ่งที่ไม่ควรคาดหวัง เจ็บปวดกับสิ่งที่รู้ดีว่าไม่ควรจะยุ่งเกี่ยว แล้วก็จ้องมองเพื่อเฝ้ารอในสิ่งที่ไม่มีวันมาถึง ทั้งหมดนี้ก็คือการทำร้ายตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่มนุษย์เก่งเหลือเกิน เราทำร้ายตัวเองซ้ำๆ กลับมานั่งมองบาดแผล แล้วก็โทษคนที่เราคาดหวังจากเขา ถึงที่สุดแล้ว ความทรมานใจของมนุษย์ก็เกิดจากการเปิดแล้วก็ปิดตาสลับข้าง เราเฝ้ามองสิ่งที่สร้างความเจ็บปวด แล้วก็ปิดตาจากสิ่งที่มอบความรู้สึกดี เรามองเห็นแต่ความไม่รัก และไม่เห็นความรัก เพียงสลับการปิดการเปิดดวงตา โลกก็จะเปลี่ยนไป แต่ถ้าอย่างนั้น มนุษย์คงหยุดร้องไห้ไปได้นานแล้ว แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ เพราะบางทีเนี่ย เวลาที่ผงมันเข้าตาเราอะ เราก็ คือพยายามที่จะเขี่ยมันออกนะ มันก็เขี่ยไม่ออกสักที บางทีมันอาจจะต้องมีคนเนี่ยใช้นิ้วน้อยๆมาเขี่ยให้สำหรับสิ่งที่มันมาบังดวงตาเราอยู่ ทุกคนคะ เรื่องราวตรงนี้พออ่านมาถึงตรงนี้นะคะ ปอไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนอย่างที่ปอคิดไหม แต่ปอเชื่อเลยนะ สิ่งที่คุณนิ้วกลมถ่ายทอดมา มันเหมือนกับ คำนี้เลยอะค่ะ คำว่าคาดหวัง คำว่าคาดหวังอะ มันเหมือนเราอะ เวลาที่เราคาดหวังกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วสิ่งที่เราคาดหวัง มันไม่เป็นไปดังหวัง มันก็เลยทำให้เราผิดหวัง พอเราผิดหวัง เราก็อยากที่จะให้มันมีความหวังกลับมาดังเดิม ก็ยิ่งสุมความคาดหวังนั้นลงไปอีก ลึกไปอีก มากขึ้นอีก แล้วมันก็พอมันผิดหวังซ้ำๆย้ำๆย้ำเข้าอีก มันก็กลายเป็นว่าเราออกจากทุกข์ไม่ได้สักที แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้นั่นก็คือการที่เราไม่ต้องคาดหวัง ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามครรลองคลองธรรม ตามสิ่งที่เราได้วางแผนไว้แล้ว แล้วก็ลองทำตามสเต็ปอย่างที่เราได้ตั้งเป้าไว้ แล้วมันจะเป็นอย่างไร อันนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ดีใจกับตัวเอง แต่ถ้าเกิดมันพลาดไป เราก็จะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราจะต้องให้กำลังใจตัวเองด้วย พอมาถึงคำคาดหวังเนี่ย เราก็มีความสงสัยอีกนะ ไม่รู้ทุกคนสงสัยเหมือนแบบปอหรือเปล่า นั่นก็คือว่า คาดหวังกับตั้งเป้าหมายอ่ะ มันเหมือนกันเป้านะ คือพอมาวิเคราะห์กับคำสองคำเนี้ย คาดหวังอ่ะ มันมีความรู้สึกเหมือนถ้ามันไม่ได้มันต้องผิดหวังไง แต่การตั้งเป้าหมายเนี่ย มันเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วเราก็จัดการหาวิธีการเพื่อที่จะได้ไปถึงเป้าหมาย โดยไปถึงได้ เราก็ดีใจให้กับตัวเอง ถ้ามันไปถึงไม่ได้ดังหวัง เราก็หาหนทางปลอบใจให้กับตัวเอง แล้วเราก็ค่อยหาเส้นทางที่จะไปถึงเป้าหมายใหม่ให้ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีการคิดวิเคราะห์แบบนี้ เราก็เตือนตัวเองอยู่เสมอแบบนี้ ปอเชื่อนะคะว่าเราจะมีความทุกข์ที่น้อยลง แล้วก็จะมีวิธีการจัดการความทุกข์ของตัวเราได้มากขึ้นค่ะ เรามองเห็นแต่ความไม่รัก และไม่เห็นความรัก เพียงสลับการปิดและเปิดดวงตาโลกก็เปลี่ยน เอาใจออกห่าง เอาใจออกห่างคืออะไร การเอาใจออกห่างก็คือเรื่องที่กระทบใจเพราะเราใส่ใจ เมื่อใส่ไว้ในใจ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงอยู่ในใจ เมื่ออยู่ในใจจึงมีผลต่อจิตใจ อาจจะยากที่จะนำสิ่งนั้นออกจากใจ อาจจะง่ายกว่าถ้าเอาใจออกจากสิ่งนั้น เริ่มจากรักษาระยะห่าง ใส่ใจให้น้อยลง คล้าย ไม่เติมเกลือลงไปในน้ำเปล่า ความเข้มข้นก็ย่อมไม่เพิ่มขึ้น หมั่นเติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไป ยิ่งเจือจาง เอาใจออกห่าง สิ่งนั้นจะค่อยๆอยู่ข้างนอกใจเรา เมื่อเวลาผ่านนานพอ สิ่งที่เราเคยพยายามเข้าใจ เพราะนำมาใส่ใจ จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับใจ เรายังพบเจอสิ่งนั้น แต่สิ่งนั้นไม่มีผลต่อจิตใจเหมือนเดิม ปล่อยให้มันเกิดขึ้น แต่ก่อนอาจจะเจ็บปวด แต่เมื่อมันเกิดขึ้นข้างนอก หัวใจเราก็เป็นเพียงเรื่องหนึ่งในโลกเท่านั้น ถ้าเป็นคนก็เป็นแค่คนคนหนึ่งในโลก ไม่ใช่คนในใจเรา สิ่งที่เขาทำย่อมทำอะไรเราไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้อยู่ในใจเราแล้ว เพียงมีอยู่ เพียงเกิดขึ้น เพียงรับรู้ แต่ไม่กระทบใจ ทั้งหมดนี้เริ่มจากไม่นำมาใส่ใจ หากรู้สึกว่าทำได้ยาก อาจเริ่มจากเอาใจออกห่างจากสิ่งนั้น ให้ใจกลับมาเป็นใจเรา ไม่ใช่หัวใจที่ถูกรีโมทในมือของใครต่อใครคอยบังคับ โอ้ย ดีจุงเลย ต่ออีกคำไหม คำว่าปล่อย อีกนิดละกันยังพอมีเวลา <laughs> เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าเอาใจออกห่างใช่ปะ ตอนนี้ปล่อยดีกว่า ปล่อย การปล่อยมือจากกันย่อมมีสองฝั่ง ฝ่ายที่ปล่อย ฝ่ายที่ปล่อยมือ และฝ่ายที่ถูกปล่อย หากเราเป็นฝ่ายที่ถูกปล่อย ก็มีความเป็นไปได้สองแบบ ถูกปล่อยมือแล้วกลายเป็นก้อนหิน ดำดิ่งสู่หุบเหวลึกและมืดทึบ ตกลงไปราวไร้ที่สิ้นสุด หรือถูกปล่อยมือแล้วกลายเป็นลูกโป่ง ล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ากว้าง เบาเป็นอิสระ ลอยสูงกว่าเดิม อ๋อ อาจจะเป็นอีกอย่าง เมื่อถูกปล่อยมือแล้ว กลายเป็นนก โบยบินไปตามวิถีทางของตัวเอง หยุดที่จะทักทายผู้คนหน้าใหม่ ท่องไปบนเส้นทางที่ไม่ซ้ำเดิม บินเป็นอิสระ เมื่ออยากที่จะบิน แล้วก็ปักหลักสร้างรัง เมื่อพบที่ที่ใช่ ผูกพันกับใครสักคนเมื่อพบคนที่เหมาะสม เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกปล่อยมือ แต่เราเลือกได้ว่าจะเป็นก้อนหิน ลูกโป่ง หรือนก เราทำได้ เพียงแค่เราปล่อยมือเรา หลังจากนั้นก็เป็นทางเลือกของเราแล้ว เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆอีกเรื่องนึงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสค่ะที่จะไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าทุกถ้อยคำทุกบรรทัดหรือว่าทุกตัวอักษรที่ได้เรียงร้อยถ้อยคำเนี่ยพอค่อยๆอ่านอ่านซ้ำอ่านซ้ำอ่านทวน มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความคิดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจกับชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็นำเรื่องราวดีๆจากในหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าความสุขฉบับพกพา เขียนโดยคุณนิ้วกลมมาฝากทุกๆคนกันค่ะ เอาไว้เรามาติดตามช่องทางนี้ของครูปอกันใหม่นะคะ กับช่องครูปอสอนดีค่ะ อาจจะมีเสียงอ่านหนังสือ หรือว่ามีไลฟ์นะคะ ที่เอามาฝากให้กับทุกๆคนนั้นได้ติดตามรับชมกันค่ะ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ติดตามครูปอมาถึงตรงนี้ ฝากแชร์กันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าสิ่งที่ครูปอทำนั้นเป็นประโยชน์ค่ะ ก็จะกราบงามๆ แนบอกแนบใจ ขอบพระคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ